พวกเรา Our Roaming วันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็คือเราจะมีกิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year แล้วทุกคนก็มีของขวัญมาแลกด้วยวันนี้ นี่ข้างหลังนี้ เราให้แต่ละคนเลือกเลขที่ชอบ1ถึง12 และ1ถึง12 เนี่ยเราก็มาดูว่าเป็นปีนักษัตริย์ไหน
หนูได้เป็นหมูค่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับลิงครับ
ปีฉลู อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับวัว
อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับกระต่าย
ต้องซื้อเกี่ยวกับมอม้าครับผม
ซื้ออะไรก็ได้เกี่ยวกับงูเล็ก
โอ้ย
เดี๋ยวงูเล็กก็แพ้งูใหญ่ โอเค
นี่
อันนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
ที่ใส่หัว
หมูไหม
หมู
ใช่หรอ
หมูปีกุ
อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะคะ
ปีกุล
แล้วก็อ๋ออันนี้เป็นเซต
หมูป่า
อ๋อโอเค
เซตหมูป่า
ขอบคุณค่ะ
มอบของขวัญครับ
โอ้ยของเกิดปีลิงด้วยขอบคุณค่ะ
เอ้ย
กางเกงในลิง
แอสลินกางเกงลิง
ดิฉันเป็นผู้หญิง
ใส่แล้วไข่เย็น
ประเด็นคือไม่มีไข่
แต่แนวแต่แนวมันคือ
มีของอย่างอื่นอีก
อะไรอ่ะ หมดแล้วเหรอ
แล้วก็นี่มี
แป้งแตงโมแกะโบด้วยนะครับอี เว้ย
เข็มขัด
คืออะไรจื้อ
อุ้ย
มึงนี่มีดีแค่แพ็กเกจจิ้ง
โอ้ my god เดี๋ยว มันไม่แถมอะไรมาใช่ไหม
ไม่แถมไม่แถม
นี่เดี๋ยวโกต้องเข้าแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยแต่เมื่อคืนผมก็คิดอยู่แม่งจะเอาให้ดีเลยผมกลัว
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยว ขอถามอันนี้ซื้อหรือขโมยมา
ซื้อ
แต่อันนี้ยังเฉยๆเซนตี้ชอบอันนี้มากกว่า
อะไรเนี่ยของจริงป่ะเนี่ย
ฮะของจริง
เฮ้ย ขอยืมได้ปะ
แล้วก็อันนี้เอาไว้เล่น
เออ คืออะไรวะ
เป่าลูกโป่ง
อ๋อ
อ๋อ bubble
bubble bubble
bubble มันกระต่ายวะ
ใช้เลยนี่หมายถึงอันนี้หรืออันนี้
อันนั้น
ต้องจับคู่กัน
โอ้ย
กัดแครอทด้วย กัดแครอททำท่ากัด มองกล้องด้วยดิ
โอ้ยมึงรู้จักเขาอึดอัดนะ
หนังเค็ม
หนังควายจี
หนังควายจี อันถัดมา
หนังป้อง
คืออะไรอ่ะ
เหมือน
หนังเลยนะ
เหมือนแคบหมู
อะไรอ่ะ
ลูกอมโอ้อันนี้ค่อยของคนกินหน่อย
อันนี้ก็คนกิน
นี่คือ
นมอัดเม็ดนมอัดเม็ด
อัดเม็ด โอ้ยนมกล่องวัวนมวัวตาแดงนมวัวตาแดง นมอะไรนะ
นมวัวแดงวัวแดง
โถวัวตัวตาแดงนี่ดูเป็นโรคแล้วมั้งเนี่ย
นมวัวแดงสุดท้าย
อันนี้โลโก้วัว
อันนี้คือ
อันนี้เป็น
ชุดของเล่นเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นชุดของเล่น
วัวย่าง
รูปวัว
อ๋อเหรอ
อนาโตมี่
จากดองกี้
น่ารักนะอันนี้ดูเป็นชิ้นเป็นอันสุดละ
เราจะมีเกมเล่นกันก็คือเกม กินวิบากครับผม
สำหรับเกมกินวิบาก Our Roaming ของเรากติกามีดังนี้เริ่มต้นด้วยการปั่นจิ้งหรีดให้ครบ 15 รอบใครปั่นเสร็จก่อนมีโอกาสได้เลือกเมนูก่อนและหลังจากกินอาหารบนโต๊ะเสร็จแล้วให้ผู้เข้าแข่งขันกระโดดลงไปในน้ำเพื่อหาอุปกรณ์สำหรับกินเมนูถัดไปก็จะมีช้อนส้อมและตะเกียบเมื่อได้อุปกรณ์มาแล้วให้มากินขนมปังและ M&M ให้หมด หลังจากนั้นลุกไปหยิบลูกดอกเพื่อปาลูกโป่งให้แตกนั่นจะถือว่าผู้เข้าแข่งขันเคลียร์เกมเรียบร้อยแล้ว
ลำดับที่หนึ่งก็คือคุณแอล
เอล
คุณเอลนะ ลำดับที่สองคนของขวัญ ลำดับที่สามคุณต้นไม้ ใช่ไหมต้นคริสต์มาส พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ไป คุณเอลครับคุณเอลคุณเอลเป็นยังไงคุณเอล คุณเอล คุณเอลครับคุณเอลนะอ้าวใครจะกินหมดอ้าวโอ้โห โอ้โหให้หมดให้หมดอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอ้าวคุณเอลคุณเอลคุณเอลหมดกันไปเลยครับคุณเอล อ้าวมองไม่เห็นอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ อ้าว
เดี๋ยวก็พอนะ
สองอันไงครับพี่ยาเขาจะหมดอยู่แล้ว เนี่ยพี่ ยา ปลาป่องประจำจุดเลยครับ
ยืนหยิบลูกดอกและยืนประจำจุดเลยนะครับ
จุดไหนก็ได้พี่ให้อ้าวอ้าว
อันดับหนึ่ง
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าวอ้าว
ไปไหนต่อ
เอ้ย
พอแล้ว
นี่พี่มันจะดูแปลกๆมากเลยแต่งตัวซานต้าแล้วมายืนล้อมผู้หญิงคนเดียว อันนี้ไม่ได้อนาจารนะแต่แบบแปลกๆอะ
มันเหนื่อยมากเลยนะคะ ต่อไปเป็นการแข่งขันอีกหนึ่งทีมพบกับน้องเบียร์ซานต้า น้องเต่าแซนตี้ แล้วก็น้องอ้อมแรนเดีย ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 action น้องเต่าตามอีกน้องเต่ามือไม่ถึงพื้นน้องเต่าโกงนะคะน้องเต่า
ตูดมันออก
แล้วค่ะแล้วค่ะ แล้วค่ะ
เออแล้วตะเกียบอีกข้างนึงไง
โอ้ยมึงเอาชุดอะไรกูใส่
เอาคนที่สองคนที่สองครับได้ช้อนไป ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเร็ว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 
ต้องกินให้หมด
จะหาทำเกมนี้เหนื่อย
เร็ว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 
เร็วสิอ้อมไม่ทันแล้วเนี่ย
เคี้ยวเคี้ยวขนมปัง
ถอดเสื้อเถอะแซนตี้แซนตี้ถอดเสื้อเถอะไม่เป็นไรไม่ต้อง
ตอนนี้แซนตี้จะโป๊แล้วนะคะ
ไม่ต้อง
โอ้โหน้ำก็เต็มสระจะแย่งกันทำไมไม่เข้าใจ เฮ้ยขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อย
โอ้ยได้ที่หนึ่งแล้วครับ โอ้ย
ค่อยกินเอาค่อยกินไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไร กดดันเนาะ ใช่กิจกรรมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เฮ้ยจริงๆ ต้องบอกว่า เขาทำอะไรกันคะ เอ๊ะเอาตรงนี้ดีกว่าที่ผู้ชายถอดเสื้อ กิจกรรมวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับช่องของเรา Our Roaming ค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เอ้ย ถูกใจกดติดตาม subscribe ตามนี้ตึ๊ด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 ฝากผู้ชายคนนี้ไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนค่ะ
สุขีสุขังสุขลังสุขโตนะครับ ความสุขเพียงเล็กน้อย แล้วก็แบ่งปันกับผู้ชมนะครับ ติดตามเราด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่ง
วันนี้สวยดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสร็จอ่ะ
ตีลูกแครอทเลย ฝากถึงน้องๆหนูๆนะคะ กินผักเยอะๆแบบแซนตี้จะได้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็แซนตี้จะทำคลิปดีๆออกมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อค่ะ
เจอกันใหม่ปีหน้าเราจะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกท่าน ได้ชมต่อไปยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย